สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 3 มีนาคม 2022 นะครับ ในวันนี้นะครับอย่าให้เราพลาดโอกาสที่ใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า พระพรจากมานาประจำวันนะครับเป็นโอกาสที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกัน ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้า และใช้คำถามนะครับเพื่อคิดพิจารณาว่าวันนี้ มีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับเรามีสิ่งใดบ้างที่พระเจ้ากำลังเตือนกำลังสอนเรานะครับ เราใช้ข้อพระคัมภีร์จากคู่มือเฝ้าเดี่ยว ที่ทำไว้อย่างดีนะครับมีทั้งคนอ่านพระคัมภีร์ให้เราฟังมีทั้งบทความที่หนุนใจ บทความนั้นนะครับวันนี้พูดถึงคนที่ ได้ให้โอกาสคนอื่น แม้ว่าตัวเองได้รับโอกาสอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มานาประจำวันในแต่ละวันก็จะมีเพลงมีบทความแล้วก็มีข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเรานะครับ เราอ่านไปด้วยกันแล้วก็ใช้4คำถามนะครับเพื่อจะมาแบ่งปันว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับ วันนี้มานาประจำวันได้เลือกตอนหนึ่งจากพันธสัญญาเดิม เกี่ยวกับกษัตริย์ องค์แรกนะครับและองค์ที่2ของ อาณาจักรหรือว่าแผ่นดินอิสราเอลนะครับ มาจาก1ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 15 ถึง 24 นะครับเราลองอ่านไปด้วยกัน และดาวิดเห็นว่าซาอูลได้ทรงออกมาแสวงชีวิตของเธอดาวิดอยู่ในป่าซิฟที่โฮเรช และโยนาธานราชบุตรของซาอูลได้ลุกขึ้นไปหาดาวิดที่โฮเรช และสนับสนุนมือของเธอให้เข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า โยนาธานพูดกับเธอว่า อย่ากลัวเลยเพราะว่ามือของซาอูลเสด็จพ่อของฉัน จะหาเธอไม่พบ เธอจะได้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลและฉันจะเป็นอุปราช ซาอูลเสด็จพ่อของฉันก็ทราบเรื่องนี้ด้วย และทั้งสองก็กระทำพันธสัญญาต่อพระพักตร์พระเจ้า ดาวิดยังค้างอยู่ที่โฮเลช และโยนาธานก็กลับไปวัง ฝ่ายชาวซิฟได้ขึ้นไปหาซาอูลที่กิเบอาทูลว่าดาวิดได้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพวกข้าพระบาท ในที่กำบังเข้มแข็งที่โฮเลช บนเนินเขาฮาคิลาซึ่งอยู่ใต้เยชิโมนมิใช่หรือ ข้าแต่พระราชาเพราะฉะนั้นขอเสด็จลงไปตามพระทัยปรารถนาที่จะลงไป ฝ่ายพวกข้าพระบาทจะมอบเขาไว้ในหัตถ์ของพระราชา และซาอูลตรัสว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่พวกท่านเพราะพวกท่านปราณีเรา จงไปหาดูให้แน่นอนยิ่งขึ้น ดูให้รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ใครเห็นเขาอยู่ที่นั่นบ้างเพราะว่ามีคนบอกข้าว่าเขาฉลาดนัก เพราะฉะนั้นจงไปสังเกตดูที่ซุ่มว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนและกลับมาเอาเนื้อความแน่นอนมาบอกเราและเราจะไปกับท่าน ถ้าเขาอยู่ในเขตแผ่นดินเราจะค้นหาเขาอยู่ในหมู่ตระกูลยูดาห์ เขาทั้งหลายก็ลุกขึ้นไปอย่างซีฟก่อนซาอูล ฝ่ายดาวิดกับคนของท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารมาโอนในอาราบาใต้เยชิโมน นี่เป็นเหตุการณ์นะครับที่ต่อเนื่องมาจาก ความอิจฉาของซาอูลนะครับที่ อิจฉาแม่ทัพของตัวเองที่ชื่อว่าดาวิด ก็เลยตามล่านะครับไม่ปกครองแล้วบ้านเมืองไม่สนใจ การดูแลบ้านเมืองอีกต่อไป มาตามล่าคนเดียวและยังดึงคนอื่นให้ มานั่ง ฟ้องด้วยมาบอกด้วยว่าเห็นดาวิดที่นั่นที่นี่ที่นู่นนะครับ เราเห็นมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างดาวิด คนนั้นเป็นลูกชายของซาอูลเองนะครับที่ชื่อว่าโยนาธาน วันนี้นะครับเราใช้สี่คำถามเหมือนเดิมนะครับปกติที่เราใช้ทุกวัน จากข้อแรกเลยนะครับพี่น้องลองอธิษฐานลองอ่านทวนซ้ำหลายๆครั้งนะครับ พระคัมภีร์วันนี้มีข้อประทับใจอะไรบ้างมีข้อไหนไหมที่แตะใจเรา หรือมีข้อไหนบ้างไหมที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเป็นข้อสงสัย มีหลายที่เลยเราจะดูแผนที่นะครับใน หน้าปกข้างหน้าหรือข้างหลังของพระคัมภีร์ที่เป็นเล่มของเรานะครับ สำหรับผมนะครับมีข้อหนึ่งที่เขียนไว้ตรงนี้คำว่าเป็นอุปราชผมก็คิดทันทีเลยโอ้ในพันธสัญญาเดิมมีการเป็นอุปราชด้วยเหรอ ก็เลยเห็นนะครับว่าคำนี้หมายถึงอันดับ2หมายถึงเบอร์2นะครับ สิ่งที่คิดนะครับจากตอนนี้คือ ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกและเป็นกษัตริย์ที่ดีด้วยนะครับตอนแรก สู้ชนะและทำให้อิสราเอลปลอดภัยนะครับเขาเคยดีมาก่อน แต่เขาหลงไปเพราะสนใจแต่ความต้องการของตัวเอง ตัวชี้วัดที่ดีอาจจะอย่างหนึ่งนะครับในสิ่งที่ช่วยเราไม่หลงไปกับตัวเองคือ วันนี้เราทำอะไรเป็นประโยชน์เพื่อคนอื่นบ้างหรือยัง วันนี้เราได้ช่วยเหลือใครแล้วบ้างหรือยัง ไม่ใช่คิดในมุมของเราเท่านั้นนะครับ ฟังจากคนนั้นด้วยว่าวันนี้เราได้รับฟังเราได้ช่วยเหลือเขา เราได้ทำตามความต้องการของเขาบ้างหรือเปล่านะครับ อย่างที่สองนะครับผมประทับใจคำนี้อย่างที่บอกนะครับคำว่าอุปราช เราต้องการคนที่ยิ่งใหญ่นะครับแบบโยนาธาน โยนาธานนี่กล้าหาญมากนะครับไปรบกับ คนถืออาวุธแค่2คนสู้ คนฟิลิสเตียเลยนะครับ เราต้องการคนยิ่งใหญ่แบบนี้คนกล้าหาญแบบนี้ที่ยอมเป็นเบอร์2คำว่าอุปราชในที่นี้นะครับหมายถึงเขาเป็นเบอร์2เขาบอกเลยนะครับบอกว่าท่านจะเป็นกษัตริย์และผมเป็นเบอร์2เอง นี่เป็นความคิดของทายาทกษัตริย์แท้ๆนะครับ ทั้งที่ตัวเองกำลังจะได้ขึ้นครองราชย์ถ้าซาอูลหายไป ซาอูลตายไปแต่เขากลับบอกว่าไม่จำเป็นเขาไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่ง ประเทศชาติและเพื่อนและความเห็นของพระเจ้าอาจจะเป็นเรื่องสำคัญกว่า แล้วเราเห็นนะครับว่าสองคนนี้มีความรักผูกพันกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ อย่าให้เราตีความตอนนี้เหมือนอย่างที่คนบางกลุ่มเขาตีความเข้าข้างตัวเองนะครับว่า ดาวิดกับโยนาธานมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวต่อกัน เพราะว่ามีนวนิยายมีเรื่องเล่า มี เพื่อนที่ร่วมรบในสงครามจริงๆหรือว่าในตำนานต่างๆมากมายที่รักกันแบบนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับสามพี่น้องใช่ไหมครับในสามก๊ก ทั้ง เล่าปี่ใช่ไหมครับเตียวหุย แล้วก็กวนอู่สามคนนี้ก็รักกันมากทำไม ไม่มีการคิดนะว่าสามคนนี้เป็นกิ๊กหรือเป็นชู้สาวกัน เห็นไหมครับเราอย่าใส่ความคิดของเราเข้าไปในพระคัมภีร์ แต่เราอ่านพระคัมภีร์อย่างที่พระคัมภีร์บอกไว้นะครับ โยนาธาน เป็นคนที่เที่ยงธรรมดาวิดเป็นคนที่เที่ยงธรรม และทั้งสองคน รักกันและกันนะครับ รักในแบบที่พี่น้องรักกันรักในแบบที่ผู้ชายรักและผูกพันกัน พี่น้องมีข้อประทับใจอะไรหรือข้อสงสัยอะไรลองมาแบ่งปันกันดูได้นะครับเพื่อที่จะเป็นพระพร ต่อกันและกันนะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าตอนนี้ไม่ได้พูดถึงพระเจ้าเลยนะครับอาจจะพูดถึงผ่านๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง ตีความเข้าไปนะครับว่าเราเห็นพระลักษณะอย่างงู้นพระลักษณะอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ตามนะครับคือ พระเจ้าเป็นคนเจิมซาอูลนะพระเจ้าเป็นคนเจิมดาวิดด้วยนะครับ แผนพระเจ้าเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปล่า เราต้องเห็นนะครับว่าพระเจ้าไม่เปลี่ยนแผนนะครับ แผนการของพระเจ้าอาจจะบางครั้งถ้าเราเป็นดาวิดเราคงคิดนะโหนี่ พระเจ้าผิดพลาดอะไรอยู่หรือเปล่าทำไมมันยากลำบากขนาดนี้ หรือทำไมมันต้องนานขนาดนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วที่ดาวิดได้รับการเจิมแต่ทำไมหลังจากนั้นชีวิตมีแต่ความยากลำบาก แต่พระเจ้ากำลังใช้เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์รวมทั้งการต้องหนีซาอูล เป็นสิ่งที่หล่อหลอมและสร้างให้ตรงเวลาและตามรายละเอียดที่พระเจ้าวางแผนไว้นะครับ นอกจากนั้นเราเห็นด้วยนะครับว่าหลายครั้งเราอ้าง พระเจ้าเห็นไหมซาอูลก็อ้างพระเจ้า ขอพระเจ้าอำนวยพระพรแก่ท่าน ทั้งที่ตัวเองไม่ได้อยู่ข้างพระเจ้านะครับ กำลังจะตามล่าฆ่าคนที่ไร้ความผิด แล้วเราเห็นด้วยเหมือนกันว่าโยนาธานกับดาวิด ก็ทำสัญญาต่อกันต่อพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้นพระเจ้ารับรู้นะครับแต่พระเจ้าไม่ได้ เข้าข้างหรือพระเจ้าไม่ใช่คนที่เราซื้อหรือติดสินบนได้นะครับ พระเจ้ามีแผนการของพระองค์เองและจะสำเร็จตามน้ำพระทัยและในเวลาของพระองค์อย่างเจาะจงนั้นแน่นอนนะครับ คำถามข้อที่3คือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง สิ่งที่ผมเห็นนะครับจากวันนี้คือความอิจฉานะครับหรือความอยาก เป็นต้นเหตุของสงครามทั้งปวงเลย ซาอูลอิจฉา ซาอูลริษยาดาวิดนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เหมือนอย่างที่ยากอบบอกไว้เลยนะครับยากอบบทที่4ข้อ1ข้อ2บอกไว้อย่างนี้ อะไรเป็นสาเหตุของสงคราม อะไรเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันในพวกท่าน มิใช่กิเลสตัณหาของพวกท่านหรือที่ทำให้ท่านต่อสู้กัน ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ก็ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน ท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอ ยูเครน รัสเซีย อเมริกา จีน ความขัดแย้งในแต่ละประเทศ เห็นไหมครับ มันมาจากการที่เรามีความอิจฉาและริษยา เหมือนอย่างที่ซาอูล ที่ตัวเองเป็นกษัตริย์แท้ๆ กับอุทิศเวลาทุ่มเทเวลาและทรัพยากรทั้งหมดนะครับ ในการตามล่าคนคนเดียว เพราะว่าสิ่งที่กัดกินอยู่ในใจ คือความอยากหรือความริษยา ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นเหตุให้ดึงคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในความขัดแย้งหรือความบาปด้วย เห็นไหมครับว่าทุกคนพยายามเอาใจซาอูล โดยการมาฟ้องว่าเห็นดาวิดที่นั่นที่นี่ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับดาวิดเลย เมื่อดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์คนเหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคริสเตียนเราจะทำแบบนี้ ไม่ใช่อิจฉาริษยากันและดึงหาพวก เพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีหรือประสงค์ร้ายหรือหวังร้ายต่อกัน อย่างที่สองนะครับที่เห็นนะครับคือถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าแล้ว เรามีใจใหม่ที่พระเจ้าให้นะครับ อย่าให้ครอบครัวหรือสิ่งใดๆทำให้เราผิดน้ำพระทัยของพระเจ้า แม้ว่าเรารักครอบครัวเรา แต่เราต้องรักพระเจ้านะครับ อย่าทำผิดบัญญัติของพระเจ้า อย่าใส่ร้ายคน อย่าทำร้ายคน เหมือนอย่างที่ซาอูลทำใช่ไหมครับ โยนาธานเป็นผู้ชายที่โตแล้วนะครับ เป็นลูกที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่อยากทำผิดแบบเดียวกับพ่อ พยายามเตือนสติพ่อหลายครั้งด้วย แต่พ่อไม่ฟัง เพราะว่าความอิจฉาริษยากัดกินเข้ามาในใจ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่โยนาธานยืนหยัดเพื่อดาวิด เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และฟังความคิดเห็นของพระเจ้า จนแม้แต่บอกว่าเมื่อดาวิดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ เขายอมเป็นที่สอง เราเห็นนะครับความรักแบบนี้ที่ดาวิดมีเหมือนกัน ลูกหลานนะครับ ลูกของโยนาธานที่เกิดมาแล้วก็พิการนะครับ ดาวิดก็ส่งเสียและดูแลเลี้ยงดู แม้ว่าจะมีสิทธิ์อ้างนะครับ ว่าเคยเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ และมีสิทธิ์ยึดอำนาจได้ ขอให้เรานะครับ ยืนหยัดทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ให้ครอบครัวหรือไม่ให้สิ่งใดๆทำให้เราผิดน้ำพระทัยนั้น และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้ พี่น้องลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งคิด มีอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาใช้ได้บ้าง เรื่องราวโยนาธาน ดาวิด ซาอูลนี้เป็นประโยชน์ยังไงบ้างกับชีวิตเรา หรือไม่มีอะไรเลยนะครับ พระคัมภีร์ทุกตอนเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนในการตักเตือนว่ากล่าวนะครับ ดังนั้นมีประโยชน์สำหรับเราแน่นอน แต่คำตอบนั้นไม่ได้มาจากผมนะครับ พี่น้องต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือมีใครบ้างไหมที่เราคิดถึงนะครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ที่เราต้องอธิษฐานเผื่อที่เราต้องหนุนใจที่เราต้องทักทาย นะเราละเลยกันละกันนะครับ แต่ขอให้เราใส่ใจต่อกันละกัน เหมือนอย่างที่โยนาธานห่วงใยดาวิด ดาวิด รักและก็ดูแล แม้แต่ลูกหลานของโยนาธานที่ล่วงลับไปนะครับ ในวันนี้ให้เราได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ขอให้เรามีเพื่อนที่ดี ขอให้เรายืนหยัดเหมือนอย่างที่โยนาธานยืนหยัดนะครับ บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับโยนาธานที่เป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แม้ว่าตัวเองเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ แต่เห็นว่าการทำตามน้ำพระทัยของพระองค์สำคัญกว่า ขอพระเจ้าให้เรายืนหยัดเพื่อความจริงเพื่อความถูกต้องแบบนี้ได้เหมือนกัน ขอพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าให้เรามีหัวใจของ พระองค์ไม่ใช่หัวใจที่ถูกกัดกินด้วยความอิจฉาหรือริษยา ขอชำระใจของเราขอเปลี่ยนใจของเราเป็นหัวใจที่ ยินดีทำประโยชน์เพื่อคนอื่น และก็รักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา ขอพระเจ้าช่วยเรา ฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ ร่วมติดตามนะครับ ขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้นะครับให้เรายืนหยัดเพื่อ น้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อสิ่งที่ถูกต้องด้วยกัน สวัสดีครับ